สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ไม้มีข่าวเกี่ยวกับ เอ ไอ มาฝากกันค่ะ โรงพยาบาล เอ ไอ แห่งแรกของโลก พร้อมด้วยหุ่นยนต์แพทย์ได้ถูกเปิดตัวแล้วในประเทศจีน กองทัพแพทย์หุ่นยนต์สามารถรักษาผู้ป่วยได้ถึง สามพัน คนต่อวันเลยค่ะ และยังทำให้ช่วยประหยัดเงินหลายล้านบาท ลืมเรื่องโรงเรียนแพทย์ไปได้เลยค่ะ เพราะนี่คือแพทย์ผู้มีทักษะสูง Agent Hospital คือสถานพยาบาลเสมือนจริง ที่จะทำงานผ่านการโต้ตอบแบบ Autonomous และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเทคโนโลยี Autonomous ที่ช่วยชีวิตผู้คนได้ค่ะ หลิวหยาง นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชิงหัวในปักกิ่ง คือผู้อยู่เบื้องหลัง Agent Hospital โรงพยาบาล เอ ไอ อยู่ในช่วงของการพัฒนาขั้นสูง และจะเริ่มการรักษา ดูแลในช่วงปีนี้ค่ะ หัวหน้าทีมวิจัยของ Agent Hospital หลิวหยาง กล่าวว่าโรงพยาบาล เอ ไอ จะเปลี่ยนแปลงวิธีการวินิจฉัย และรักษาผู้ป่วยของแพทย์ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับพวกเขาเองและผู้ป่วยค่ะ ตามรายงานของ Global Times ค่ะ ความสามารถในการรักษาผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คาดว่าจะมีผู้ป่วย หนึ่งหมื่น รายต่อวันค่ะ ปกติแล้วแพทย์คนหนึ่งต้องใช้เวลากว่า สอง ปี จึงจะสามารถทำได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันพยาบาลก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องของการสนับสนุนและงานของ เอ ไอ ไม่ได้ทำงานแบบลวกๆเลยค่ะ นักวิจัยชาวจีนเปิดเผยว่าหุ่นยนต์แพทย์ของโรงพยาบาล เอ ไอ มีประสิทธิภาพถึง เก้าสิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ความแม่นยำบนชุดข้อมูลของ MedQA ในช่วงพยาธิวิทยาของมนุษย์ทั้งหมด กระบวนการเริ่มตั้งแต่ การปรึกษา ตรวจร่างกาย วินิจฉัย และรักษา โรงพยาบาล เอ ไอ มีทีมแพทย์และพยาบาล สิบสี่ คน ที่ขับเคลื่อน Intelligent Agent ที่ใช้ Large Language Model และมีศักยภาพที่จะขยายบทบาทได้อย่างไม่จำกัดในอนาคตเลยค่ะ นอกจากนี้ยังจะมีโอกาสฝึกอบรมที่ดีขึ้นแก่นักศึกษาแพทย์ในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และไร้ความเสี่ยง จริงๆ แล้วในวงการแพทย์ก็มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ โดยมีแพทย์ในบราซิลใช้ Apple Vision Pro เพื่อทำการผ่าตัด ที่เรียกได้เลยว่าเป็นตัวพลิกเกมสำหรับวงการแพทย์เลยค่ะ เมื่อพูดถึงความรับผิดชอบ Hippocrates ในการดูแลผู้ป่วย มันจะอยู่ในรูปแบบของการบริการ Telemedicine ค่ะ สิ่งนี้จะช่วยให้แพทย์ เอ ไอ สามารถจัดการกับผู้ป่วยได้หลายล้านรายเลยค่ะ นอกจากนี้ยังจะช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคในอนาคต และทำให้การดูแลสุขภาพสะดวกและราคาไม่แพงค่ะ ด้วยสุขภาพของประชาชนเป็นเดิมพัน โรงพยาบาล เอ ไอ แม้จะเป็นการนำร่อง แต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบทางการแพทย์ของประเทศอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยที่ผ่านมา นิวราลิงก์ฝังชิปสมองในผู้ชายอายุ ยี่สิบเก้า ปีที่เป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมาค่ะ การฝังชิปทำให้เขาสามารถเล่นวิดีโอเกมได้ค่ะ ไม่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ไม้ด้วยนะคะ อยากให้ไม้ทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ